มาหักข้าวโพดเด้อ
ชื่อชื่อชื่ออะไรนะบอกชื่อใหม่
หัดชุ่มเย็น
ที่นี่ที่ไหนคะ
บ้านนาราใหญ่ค่ะหมู่สิบสี่ค่ะตำบลสองชั้นค่ะอำเภอกระสังค่ะ
ไหนดูข้าวโพดหน่อยสิคะ
นี่ค่ะ
อันนี้ข้าวโพดใช้โสมแดงเหรอคะ
ค่ะ
โอ้นี่อายุข้าวโพดเท่าไหร่พอหักแล้วเหรอคะถึงหักเนี่ย
พอหักแล้วค่ะ
เหรอคะอายุสองเดือนหรือเปล่าหรือกี่เดือน
สองเดือนกว่าแล้วค่ะ
สองเดือนกว่าเนาะ
จ้ะ
แต่ตัวแรกว่ามันยังไม่แก่ใช่ไหมเลยยังไม่หักเหรอคะ
ค่ะ
ดูว่ามันอันนี้ยังอ่อนอยู่เนาะ
จ้ะ
ขอโทษนะขอขอฉีกดูอันหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวดูว่ามันมันมันแก่จริงเหรอ
มันแก่แล้วค่ะ พอดีแล้วค่ะ
จริงนะ เก่งนี่ โอ้โห
เห็นไหมเต็มเปี้ยเลย
เต็มเปี้ยเลย
เพราะว่าอร่อยกันเต็มเลยเนาะ
โอ้นี่นี่นี่มีคนจองเยอะแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ข้าวโพดโสมแดงนะคะโหสุดยอดจริงๆข้าวโพดหน้าแล้งนะคะนี่ฉีดโสมแดงกี่ครั้งคะ
สามครั้งเองค่ะ
สามครั้งเอง
จ้ะ
เพราะแดดมันร้อนเลยขี้เกียจฉีดเนาะเอาแค่สามครั้งพอ
เอาสามครั้งพอ
ฉีดฉีดครั้งหนึ่งนี่เยอะไหมคะใช้กี่ซีซี
สองสอง สองฝาไอ้ฝา
สองฝาในเหรอใช้สองฝาเลย
ใน จะโตเร็วโตไวก็ไอ้
ตัวน้ำ ตัวน้ำยี่สิบซีซีใช่ไหม
ยี่สิบห้าลิตร
ยี่สิบห้าลิตรมีควิกตัวเร็วตัวไว
จ้ะ
แล้วก็ฝาแดงใช่ไหม
จ้ะ
แค่นั้นเหรอไม่ได้ใช้อะมิโนใช่ไหม
ไม่ได้ใช้
โอ้ใช้แค่สองอย่างเนาะฝาแดงกับฝาขาวเนาะ
จ้ะ
มีโสมแดงควิกกับโสมแดงวันแอลของเราเนาะมีฝาแดงกับฝาขาวนะคะ ฝาแดงฉีดก่อนเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ตามด้วยฝาขาวโอ้สุดยอดค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะทุกท่าน สำเร็จฉัตรทันนะคะพามาชมไร่ข้าวโพดนะคะที่ใช้โสมแดงนะคะ แรงมากเลย ไม่มีฝนเลยนะคะแรงมากข้าวโพด กำลังจะอายุได้ครบเก็บเลยนะคะตอนแรกเจ้าของว่าเก็บไม่ทันสงกรานต์เนาะแต่พอมาดูแล้วมันแก่แล้วนะทุกท่านข้างในเนี่ย แต่ยอดต้นยังเขียวอยู่อย่างนี้เลยนะใช้โสมแดงของเราเนาะ เนี่ยเขียวอย่างนี้เลยนะทุกท่านแต่ข้างในนะคะเดี๋ยวสำเร็จแอบ เบรกดูหน่อยเนาะเพราะเมื่อกี้เห็นเจ้าของท่านเก็บไปขายตรงนู้น เมล็ดมันเก็บกินได้เลยนะทุกท่านนี่นะ แอบเบรกดูกันเนาะ ใช้โสมแดงนะทุกท่านทุกท่านสังเกตนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สำเร็จเกะให้ดูนะ อึ๊บอ่ะขออนุญาตลึกหน่อยนะกันน้องจะได้มองเนื้อออก นี่เลยค่ะทุกท่าน เนี่ย เม็ดข้าวโพดจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย ข้าวโพด ข้างในแก่แล้วนะคะทุกท่านเม็ดนี่กำลังพอดีกินเลยนะคะ แต่เจ้าของท่านบอกว่ายังไม่ครบกำหนดเก็บท่านเลยไม่เก็บแต่พอมาดูนะคะทุกท่านจ๋าเก็บขายได้แล้วค่ะทุกท่านเก็บขายได้ก่อนกำหนดด้วยด้วยอากาศมันร้อนด้วยเนาะแล้วก็ข้าวโพดใช้โสมแดงของเรามันสมบูรณ์อ่ะ ที่จริงมันยังเก็บไม่ได้นะมันยังไม่ครบวัน ตอนนี้เก็บขายได้แล้วค่ะทุกท่านตอนนี้ท่านเก็บขายไปแล้ว เดี๋ยวท่านจะมาเก็บประมาณเย็นๆนี้มีลูกออเดอร์เยอะอยู่นะทุกท่านตอนนี้สวนข้าวโพดนี่อยู่ที่บุรีรัมย์นะคะอยู่ที่อำเภอกระสังบ้านนารายใหญ่หมู่ที่สิบสี่บุรีรัมย์นะทุกท่านท่านใดสนใจอยากกินข้าวโพดโสมแดงนะคะยังมีเยอะเลยค่ะเป็นสวนท่านยังไม่ได้เริ่มท่านกำลังจะเริ่มหักวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะดูฝักนะคะทุกท่านจ๋า ยาวไปถึงนู้นเลยทุกท่านเหมือนกันหมดทุกต้นเลย เนี่ยฝักออกทุกต้นเลยเนี่ย ดูท่าน เนี่ยสำเร็จอยากให้ทุกท่านชมว่าโสมแดงนี่มันสุดยอดจริงๆวันนี้สำเร็จไม่ได้หยิบขวดโสมแดงมาพอดีมาธุระพอดีแวะมาดู เนี่ยค่ะ โสมแดงชีวภาพของเรา ทำให้พืชทนแล้งนะทุกท่าน ทนแล้งและก็ทนสภาพอากาศได้ดีมาก สุดยอดเขาใช้แฟนพันธุ์แท้มาแปดปีแล้วนะคะทุกท่าน มีพริกมีอะไรข้างหลังนู้นก็มีเยอะนะทุกท่านสำเร็จไม่ได้เข้าไปดูสำเร็จพามาดูแค่ข้าวโพดเนาะเพราะอากาศมันร้อนมากตอนนี้ประมาณบ่ายสองกว่าเกือบบ่ายสาม กำลังแดดกำลังร้อนเปรี้ยงเลยสำเร็จก็อยากพามาชม เนี่ยทุกท่านเดี๋ยวแกะดูตรงนี้อีกหน่อยเนาะ เนี่ยท่านมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะข้าวโพดโสมแดงนี่มันจะเป็นแบบนี้เลย ท่านดูเมล็ด เนี่ย เนี่ยฝักตัวนี้มันยังเขียวอยู่นะทุกท่านเขียวมากเนี่ย เขียวอย่างเงี้ยไม่น่าทันได้เก็บนะถ้าเรามองเปลือกนอกว่าไม่พอเก็บหรอกเพราะมันเขียวอยู่ปกติถ้าข้าวโพดธรรมดาทั่วไปจะต้องตัวนี้มันจะจะแห้งเนาะทุกท่านถึงจะได้เก็บเนาะ แต่อันนี้ยังไม่ต้องแห้งนะทุกท่าน เก็บได้แล้วค่ะข้างในพอกินกำลังพอดีพอดีเลยเจ้าของยังกลัวเก็บขายไม่ทันอยู่ตอนนี้ เนี่ยเยอะมาก เนี่ยค่ะทุกท่านค่ะ โอเคค่ะต้องขอบคุณบริษัท ปรินาเน็ตเวิร์ดนะคะต้องขอบคุณท่านประธานเจริญสุขกิจอิทธิและก็ท่านเอ็มดีพิสารกิจอิทธินะคะ ที่ผลิตโสมแดงชีวภาพรู้จักไม่รู้จนของเราเนาะโสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโอเยสค่ะขอบคุณค่ะ